ร่วมรีวิวมวยลั่นจอโดย น้ำดื่มไทยน้ำดื่มรีเจนซี่ ยาดมตราไผ่คู่ คนสวยวีไว้ดูไผ่คู่วีไว้ดม ผงปรุงรสฟ้าไทยรสหมู เมื่อมีอาการภูมิแพ้บรรเทาด้วยลอริโรส ตัวยาลอรี่ซาลีโปรดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา สวัสดีอันยองชินกะครับ และขอต้อนรับท่านผู้ชมท่านเข้าสู่ช็อตเด็ดมวยหน้าจอที่เทโร7 HD สรุปรีวิวแคปชั่นมวยที่น่าสนใจ ในศึก ONE ลุมพินี ONE Friday Fight 92 ครับ เมื่อวันศุกร์ที่ 20 ธันวานะครับ1 ปีที่แล้วครับ นานี้เจอกันนะครับ เดือดป่วนจนวุ่นไปหมดนะฮะ นานนี้นะครับคู่เอกภาคอินเตอร์ มารัต กริกอเรียนครับนักสู้ดีกรีแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งสามสมัยนะฮะ เคยแพ้ให้กับซูเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมป์มาก่อนนะครับ หลังจากที่ซูเปอร์บอน เสียแชมป์กลายเป็นเสียแชมป์ให้กับแพ้ให้กับชิงกิสอาราซอฟโอ้โห ถือว่าเป็นแชมป์ตำนานอย่างลมหายใจนะครับทางด้านของมารัตวัย 33 ปีจากอาร์เมเนียนะฮะ เจอกับนักสู้รุ่นน้องครับ อย่างอับดาลีนะฮะอับเดลาลีเซฮิดีไฟแรงจากโมร็อกโกวัย 25 ปี ใครจะคว้าชัยไปนะฮะ นานนี้ในกติกาคิกบ็อกซิ่งครับ นานนี้เปิดตัวนะครับ โอ้โห สวยงามครับ ยกแรกถือว่าเท่าไหร่ครับ ผู้ชี้ขาดบนเวทีคริสเตียนชาเลอร์ครับ ทางด้านของเซฮิดีทำได้ดีกว่านะฮะ พยายามขวาจะแม่งนะครับ โอ้โห ป่วนจนวุ่นเลยครับ เตะ สายทางด้านของเซฮิดี พยายามจะหาจังหวะนะครับทางด้านของมารัตครับ พยายามจะหาจังหวะโอ้โหลวดใส่ไม่อยู่นะฮะ นี่ครับ อันนี้ก็ถือว่าปัญหานะฮะ ตอนนี้โอ้โห นะฮะ พอโดนสวนแทนขาวนะครับ พอพยายามจะหารวดใส่นี่คืนนะครับนะฮะพอทันควันไม่รู้จักนะครับนะฮะหมัดขวาทางด้านของมารัตครับ พอพยายามจะหาโอ้โหหนีไปยังผลเลยทางด้านของเซฮิดี เซฮิดีพยายามจะหาจังหวะนะครับโอ้โหลุ้นกันเลยครับโอ้โหอ่ะพอวุ่นไปเป็นใหญ่ครับนี่เตะเข่าทางด้านของเซฮิดีเถือคว้าไม่ถึงครับทางด้านของมารัตครับพยายามจะหาโอ้โหถือว่าความเก๋าสดปวดเก๋าคนความหมายครับ แต่พอเผลอกติกาผิดเลยครับทีมบราซิลโดนแทงเข่าสองครั้งโอ้ยนึกว่าเผลอวงในนะฮะโอ้เผลอกติกาผิดเลยครับ แม่ทางด้านของเซฮิดีนะฮะพยายามจะหารวดเลยครับนี่ฮะโอ้โหตูมคามุมเลยเดียวครับนะฮะไปเสียไปโดนครับตัดคะแนนไปนะฮะทางด้านของเซฮิดีเซฮิดีถือเรียกว่าโอ้โหมารัตถือว่านำนะฮะพาไปกันโอ้โหจนนวดเลยทีเดียวครับแต่ยังไม่เข้าข้ามถึงนะครับนี่ครับโอ้โหป่วนจนวุ่นเลยครับ พอช่วงวินาทีสุดท้ายเลยครับ นี่ครับ วุ่นไปหมดเลยครับนี่หัวสวนเสยครับทางด้านของมารัตครับพยายามจะหาอย่างของเซฮิดีเอา ป่วนวุ่นเลยเดียวครับพอยกแรกไม่เท่าไหร่ครับโอ้โหเผลอไปติดกติกานะฮะไปดูโอ้โหเตะขวานะฮะเตะซ้ายพยายามจะหารวดจังหวะเลยทีเดียวนะครับนี่ฮะโอ้โหคอมวยยกเสียก่อนถือว่าเซรีได้ดีกว่านะฮะอาจจะกระป่วนวุ่นไปก่อนท่านั่งของมารัตครับพอมารัตโอ้โหดวนสวนหมัดไปไงคืนใส่นะครับไม่เคยตามคันเลยทีเดียวนะครับโอ้โหสวนไปหมดครับโดนไปเหลืองเลยครับเผลอไปติดกึ่งนิสัยเลยเนี่ยครับโอ้โหนะฮะไม่รู้จะเอายังไงครับท่านั่งของเซดีนะครับวนวุ่นไปหมดครับพยายามจากข้างหน้าของมารัตครับนี่ครับโอ้โหนี่ครับเอายังไงก็ไม่รู้ว่าแรกยังไงก็ไม่ยอมเลยทีเดียวครับนี่ฮะโอ้โหนะฮะพอพยายามหาทางด้านของมารัตครับชิงจังหวัดของมารัตไปก่อนนะฮะโอ้โหโดนโอ้โหนึกว่าวงในนะครับทางด้านของเซรีปวนไปวุ่นเลยครับพอพยายามจะหารวดเกมนะครับนี่ครับทางด้านของ มารัตครับโอ้โหนี่ครับโอ้โหแทงเข่าเพ้อปฏิการมวยไทยนึกว่าจะเข่าทำไมนะก็หนาหนาแน่ๆนะครับปวนวุ่นไปหมดเลยครับเตือนแล้วเกือบจะไปแดงไม่รู้จะเอายังไงฮะโอ้โหนี่ฮะเตือนแล้วนะกรรมการนะครับโอ้โห นี่ฮะพอพยายามจะหาจังหวะบัวนะครับนี่ครับนะฮะสวนกับคืนแข่งควันนะครับนี่ครับโอ้ยเมียบัตรทางด้านของเซนีครับถ้ามาชิงมารัตครับมารัตถือว่าพยายามจะหารวดนาทีครับนวดนะครับเตะตาด้านเร็วให้สุดครับแต่พอโอ้โหเสียวุ่นไปหมดเลยเดียวทางด้านของมารัตนะฮะโอ้โหนะฮะพอโอ้โหโดนไปก่อนนะฮะ เร็วก่อนทางด้านกรรมการนะฮะกรรมการคิดนะครับแต่เพื่อให้การหมัดขวาเสยทางด้านของโดนนับแปดไปก่อนทางด้านของนะครับนี่ฮะโอ้โหมารัตเทือชิงก่อนนะครับโดนนับแปดไปก่อนทางด้านของมารัตนะฮะโอ้โหต้านไม่อยู่ของหมัดขวาจริงๆนะฮะพอจังหวะนี้ครับโอ้โห โดนนับแปดร่วงครับโปสุดท้ายแล้วครับต้านไม่อยู่นะฮะทางด้านของเซฮิดีถือว่าโดนนับแปดไปก่อนนะมารัตถือว่าได้จังหวะไปก่อนครับสุดท้ายแล้วครับต้านไม่อยู่จริงๆทางด้านของ โอ้โหอัฟดาเลลี่ถือว่าโอ้โหอัฟดาเลลี่ถือว่า ไม่ไหวเลยเดียวคามุมส่งคามุมเลยเดียวครับกรรมการยุติเลยครับโอ้ยวุ่นเลยนะครับสุดท้ายแล้วอาจจะวุ่นไปหน่อยครับมารัตโกกริกอเลียนครับเอาชนะ อัฟเดลาลีดีเซซีรีไปได้จุดมันต้านไม่อยู่จริงๆนี่คือช็อตเด็ดมวยต่อที่เธอจดเฮสดีครับสุดยอดคิกบ็อกซิ่งจริงๆ